สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตรวจดวงชะตากันสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนหรือว่ามิถุนนั่นเองนะคะอ่ะแล้วแต่คนเรียกนะว่าจะเรียกเมถุนเรียกมิถุนแล้วแต่เลย แต่ว่านะคะถ้าเกิดเราจะดูโดยการที่จะอ้างอิงจากในช่วงวันเกิดก็คือเป็นช่วงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมแต่ถ้าเกิดใครที่ทราบนะคะในเรื่องของลัคนาก็สามารถดูในรูปแบบของลัคนาได้ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการทำนายดวงนะคะภาพรวมในเดือนเมษาตามที่บอกไปแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของการทำนายคลิปนี้เนี่ยต้องย้ำกันก่อนว่าเวลาตอนที่ทำนายนะคะอยากจะให้รับฟังแต่พลังงานดีๆพลังงานบวกๆเนาะ เพราะว่าในเรื่องของดวงชะตาเนี่ยเราไม่ได้เจาะลึกเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งดูเอาไว้เป็นแนวทางนะคะสุดท้ายแล้วค่ะสิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดเลยนั่นก็คือการกระทำของเรานั่นเองแล้วก็ใครนะคะที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปสามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็คอมเมนต์มาเพื่อที่จะรับพลังงานดีๆโอเคเดี๋ยวปิ๊งจะเลือกไพ่นะคะทั้งหมดสิบสองใบนะสิบสองใบนี้ก็คือจะเป็นสิบสองเหตุการณ์นะสิบสองภพเรือนในทางโหราศาสตร์ประกอบกับไพ่มาดูกันค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และสิบสองเรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันนะคะขออนุญาตรวบไพ่ก่อนนะ โอเค ดูซิจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอ่าตำแหน่งแรก ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะคือตำแหน่งวินาศค่ะโอ้โห ไพ่ขึ้นมาดีเยอะมากชาวลัคนาราศีมิถุน ดีใจด้วยนะคะเพราะว่าขึ้นมาก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในทิศทางที่ดีทั้งนั้นเลยนะมีแต่เรื่องชื่นใจเกิดขึ้นอาจจะมีติดขัดนะปัญหาอยู่บ้างแต่ว่าเล็กน้อยนะดูภาพรวมแล้วถือว่าโอเคเลยเอ้าตั้งแต่ใบแรกกันเลยเรามาพูดถึงในเรื่องของตำแหน่งตัวตนกันก่อนนะความรู้สึกนึกคิดนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะในช่วงนี้มันขึ้นมามันเหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ยมีสติมากขึ้นนะคะบางคนเนี่ยอาจจะมีในช่วงอ่าช่วงที่เหมือนกับว่า ตัวเราเนี่ยความคิดหรือว่าสติเราหลุดไปนะคะก็คือในเรื่องของอารมณ์บางทีเราอาจจะน้อยจิตตกคิดมากนะคะมันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะแล้วก็เกิดขึ้นมาบ่อยๆสำหรับคนที่อยู่ลัคนาราศีนี้เนื่องจากว่าคุณเป็นธาตุลมอ่ะ บางทีคุณคิดคุณจะทำอะไรนะคะหรือว่าในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยคุณก็จะแบบปล่อยไปตามความรู้สึกจริงๆนะคะฉะนั้นเวลาตอนที่นะคะเราเนี่ยมีความรู้สึกมีความสุขเราก็จะรู้สึกแฮปปี้มากๆเลยเวลาตอนที่เราทุกข์เนี่ยเราก็จะรู้สึกทุกข์สุดๆแต่ว่าตอนนี้ค่ะมันเหมือนกับคุณนะมีสติมากขึ้นทำอะไรไต่ตองมากขึ้นแล้วก็คุณเนี่ยอาจจะมีความสนใจนะคะในเรื่องของการสวดมนต์ในเรื่องของการปฏิบัติหรือนะคะพยายามหาสิ่งดีๆเข้ากับตัวเองนะคะคือบางคนเนี่ยเวลาตอนที่จะคบใครเนี่ยเราไม่ได้เลือกเนาะว่าจะคบคนไหนเป็นแบบไหนยังไงแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าตัวสำหรับชาวคนที่อยู่ในเรื่องของลัคนาราศีนี้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะโฟกัสตัวเองแล้วก็คือหาคนที่จะมีแต่คุณภาพอะ เข้ามาในชีวิต อืมดีนะนะคะดีแล้วค่ะจะได้รับแต่พลังงานดีๆเขาถึงบอกไงว่าคนเราเนี่ยชีวิตเนี่ยจะเป็นแบบไหนจะสำเร็จไม่สำเร็จนะคะหรือว่าในเรื่องของการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตของเราเป็นแบบไหนให้ดูห้าคนที่สนิทที่อยู่ใกล้ตัวเราเขาเป็นแบบไหนเราก็จะเป็นแบบนั้นมันก็จะเป็นภาพสะท้อนแต่ว่าตอนนี้ค่ะนะคะในเรื่องของตำแหน่งเพื่อนนะคะก็คือตำแหน่งสาชะเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะพอขึ้นมาว่าเกี่ยวกับในเรื่องของเพื่อนนะในเรื่องแวดล้อมสังคมอะไรต่างๆเนี่ยคือตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะปิดกั้นไม่ได้เปิดรับใครเข้ามานะคะคุณมีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อย กับสังคมนะคะเหนื่อยสังคมหมายถึงอะไรมันมีในเรื่องของอำนาจเงินอ่ะมันหมายถึงในเรื่องของการสร้างภาพ หมายถึงในเรื่องของการแข่งขันนะคะที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเจอเพื่อนที่เหมือนจะดีเหมือนจะจริงใจแต่ไม่จริงใจนะคนนั้นเขาเป็นแบบไหนคนนั้นเขาเหมือนกับว่า พยายามที่จะเหมือนกับใช้ชีวิตสุขสบายนะคะหรือว่าใช้ในเรื่องของแบบอของแพงๆภาพลักษณ์ดีๆอะไรแบบนี้ซึ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยแบบคิดเห็นหรือว่ารู้สึกเอ้ยคอยตามไปกับเขาแต่ณตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณมีความรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่ในเรื่องของสิ่งของหรือการคบเพื่อนที่มีโปรไฟล์ดีคุณต้องการคบใครสักคนหนึ่งที่จริงใจแล้วก็ไม่ตัดสินคุณนะคะเออเรื่องนี้มันพูดยากเนาะบางคนอาจจะชอบใช้ในเรื่องของของดูดีมีมูลค่านะความชอบของแต่ละคนก็แตกต่างกันแต่บางคนเนี่ยแค่มีความรู้สึกว่าใช้ของที่ฉันรู้สึกโอเคฉันรู้สึกพึงพอใจมันก็เป็นแบบนั้นทีนี้ในเรื่องของการคบเพื่อนมันเลยกลายเป็นว่าคุณจะไม่ได้ยึดติดด้วยในเรื่องของการคบเพื่อนว่าเพื่อนคนนั้นจะเป็นแบบไหนนะคุณสามารถคบได้หมดขอแค่คุณสัมผัสได้ถึงความจริงใจแต่เอาจริงๆนะ ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยในเรื่องของตำแหน่งเพื่อนนะไม่ค่อยโดดเด่นที่ผ่านมามันเหมือนกับมีเพื่อนจริงแต่ว่าจะเป็นลักษณะเหมือนกับการเฮฮาปาร์ตี้การคุยกันทั่วไปคุณจะมีเพื่อนที่จริงใจนะคะหรือว่าเพื่อนที่คุณสามารถที่จะเปิดเผยนะคะในเรื่องของเงินหรือปัญหาต่างๆนะคะในเรื่องของชีวิตคู่อะไรที่คุณเก็บงำซ่อนเอาไว้เนี่ย แค่ หนึ่งถึงสอง คนเท่านั้นที่จะได้อยู่เคียงข้างคุณนะคะแต่ว่าตอนเนี้ย สิ่งที่จะต้องระวังจากใบนี้ให้ระวังในเรื่องของการถูกโกงในเรื่องของการหยิบยืมนะคะแล้วก็ไม่คืนนะ <laughs> ก็คือเพื่อนมายืมเงินนั่นเองแหละแล้วไม่ยอมคืนเงินเราแล้วตัวคุณเป็นประเภทใจดีอะนะคะเวลาตอนให้ยืมไปเนี่ยเราให้ไปด้วยแบบเออหวังว่าจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นแต่พอจะคืนเป็นยังไงเนี่ย มันไม่ได้อะนะคะกลายเป็นว่าตัวเขาเนี่ยนะคะอาจจะไม่มีในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของการที่จะคืนเงินให้กับคุณทำให้คุณเนี่ยรู้สึกอึดอัดนะคะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้มีการหยิบยืมหรือให้คนอื่นยืมไปก็ต้องหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะการผิดใจกันในเรื่องของเงินทองทองเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันแย่ลงได้นะก็ต้องระมัดระวังโอ้โหปิ๊งเนี่ยนะเคยคบเพื่อนคนนึงมานะตั้งแต่สมัยเด็กเลยตั้งแต่สมัยปอเลยอะสุดท้ายต้องเลิกคบกันไปเพราะว่าเรื่องเงินนะคะเราก็เสียความรู้สึกปิ๊งอยู่ในฐานะเจ้าหนี้เนาะ เขาก็หายสาบสูญไปเลยนะเงินก็ประมาณเท่าไหร่เกือบครึ่งแสนอะนะที่เสียไปแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรนะถือว่าตัวเราก็ได้ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วนะคะดีกว่าเงินมันมากกว่านี้แล้วกันก็พยายามหาในเรื่องของมุมมองแล้วก็แง่คิดที่มันจะมาทำให้เรารู้สึกดีมากกว่ารู้สึกแย่นะคะแต่เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่คุณฉลาดพอที่จะเลือกคนที่จะมาอยู่เคียงข้างกับตัวคุณนะคะแล้วก็ในเรื่องของงานกับตำแหน่งกัมมะ ในเดือนนี้งานก็โดดเด่นนะนะคะงานโดดเด่นมากนะโดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทางหรือบางคนเนี่ยไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางเท่าไหร่นักอาจจะมีการเดินทางบ้างนะคะแต่ไม่ค่อยบ่อยแต่ว่าตอนนี้ดวงมันเหมือนส่งคุณคุณอาจจะได้ไปเจรจาเดินทางไปในที่ใหม่ๆหรือว่าได้พบเจอพูดคุยกับคนใหม่ๆส่งผลดีไหมส่งผลดีแน่นอนค่ะนะคะคุณจะมีความรู้สึกว่างานที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันได้เห็นอะไรมากขึ้นมันได้เปิดโลกกว้างมากขึ้นถ้าเกิดคนไหนที่มี เป็นธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของกิจการคุณอาจจะไปดูงานที่ไกลๆนะคะจะต้องอาศัยในเรื่องของการนั่งเครื่องนะต่างประเทศก็มีเกณฑ์นะคะส่วนคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วเนี่ยหรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสายต่างประเทศก็จะมีงานโปรเจกต์ใหม่ๆที่ทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกมีความสุขแล้วก็สุขกายสบายใจนะคะทีนี้ตำแหน่งงานมันสวยงามแบบนี้แล้วแต่เอาดูเผื่อไว้หน่อยแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนงานหรือว่าอยากจะเหมือนกับ ทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมบางคนอยู่มานานละรู้สึกนิ่งๆนะคะอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนงานใหม่เนี่ยมันจะดีไหม มันไม่ค่อยดีอะสิ <laughs> ที่นี่มันก็ดีอยู่แล้วนะไม่รู้ที่ผ่านมามันจะรู้สึกเครียดรู้สึกคาดหวังยังไงเอาเป็นว่าอย่าเพิ่งไปมองไกลนะคะเดือนนี้เนี่ยภาพรวมในเรื่องของการทำงานนะมันดีอยู่ละทีนี้ไอ้คำว่าซอยตันเนี่ยมันสามารถที่จะมองได้หลายมุมอันดับแรกเลยถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นในเรื่องของการที่จะไปที่ใหม่เพื่อที่จะคาดหวังในเรื่องของเงินเดือนเพิ่มค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าเงินเดือนที่คุณกำหนดหรือที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่มันสูงอยู่แล้วนะคะมันเลยทำให้ในเรื่องของการหางานใหม่เนี่ยค่อนข้างยากแต่เอาเป็นว่ามีโอกาสไหมก็มีโอกาสอยู่แต่เพียงแต่คุณจะต้องรับเงื่อนไขได้ว่าการไปที่นั้นเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มเติมในเรื่องของรายได้ให้กับคุณคือบางคนเวลาไปทำงานที่ใหม่สิ่งแรกที่เราคาดหวังก็คือในเรื่องของรายได้เนาะแล้วก็เป็นอย่างอื่นตามขึ้นมานะคะทีนี้ มันก็เป็นตัวชั่งน้ำหนักแล้วแหละว่าตัวคุณเนี่ยอยากจะไปหาอะไรใหม่ๆโดยไม่อิงจากตรงนี้หรือเปล่าถ้าเกิดคุณไม่อิงจากตรงนี้คุณไปได้เลยไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลอะไรนะคะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย งานเนี่ยมันขึ้นมาว่าดีนะพองานมันดีเป็นแบบนี้มันก็ไปส่งผลในเรื่องของการเงินด้วยนี่ ตำแหน่งกระดุมพระขึ้นมาดีมาก สวยงามนะคะสวยงามแบบนี้ แสดงยังไงบ้างนะคะหมายถึงในเรื่องของการที่มีกินมีใช้อะนะคะจะเป็นเดือนหนึ่งที่คุณไม่ต้องเครียดในเรื่องของเงินเลยที่ผ่านมาคุณอาจจะหมุนเงินนะคะหมุนมาหมุนไปนะคะหามาจ่ายไปอยู่เป็นแบบนี้แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับคุณได้ลืมตาอ้าปากมากขึ้น มีในเรื่องการเงินสภาพคล่องที่ดีขึ้นนะคะโดดเด่นในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าคนที่ทำงานในลักษณะของการที่มีเป้าหมายมียอดขายอันนี้ดีมากๆเลยนะคะจะได้รับการสนับสนุนแล้วก็รวมถึงนะตัวคุณเนี่ยถ้าเกิดจะต้องระวังในเรื่องของการเสียเงินให้ระวังในเรื่องของการเสียเงินกับบริวาร บริวารมีใครบ้างลูกหลานอันนี้แน่นอนเรารู้อยู่แล้วแต่นะอีกอย่างหนึ่งก็คือทาสหมาทาสแมวเอาจริงๆนะคนที่เป็นทาสหมาทาสแมวเนี่ย เปไม่ยั้งเหมือนกันนะอะไรที่แบบทุ่มเทให้ให้กับเขาได้เนี่ยเปรียบเสมือนเขาเป็นลูกจริงๆไปเลยนะปิ๊งก็เลี้ยงแมวอ่ะสามตัวปิ๊งก็เข้าใจอารมณ์คนแบบรักแมวรักสัตว์มากๆเลยนะคะฉะนั้นก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินดีๆแต่ก็โชคดีค่ะนะคะมีทั้งคนที่พร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็ให้เงินเราด้วยเออพูดถึงคนสนับสนุนให้เงินเราตำแหน่งพันธุมันขึ้นมาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอาจจะหมายถึงในเรื่องของการที่คุณน่ะจะได้ทรัพย์สินสินทรัพย์จากในครอบครัวหรือว่าเป็นมรดกตกทอดอันนี้มีเกณฑ์นะ ขึ้นมาดีนะอืมน่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าตำแหน่งในเรื่องของครอบครัวเนี่ยนะคะมันจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะหมายถึงอะไรถ้าเกิดคนไหนที่ไม่ได้อยู่กับญาติพี่น้องไม่ได้อยู่กับครอบครัวมีโอกาสนะคะที่จะเดินทางมาหาหรือคุณเดินทางไปหาเขาแล้วก็ในระหว่างเดียวกันให้ระวังในเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวมีแนวโน้มนะคะเช่นในบ้านเนี่ยคนไหนเนี่ยเป็นโรคประจำตัวอยู่หรือว่าเคยผ่าตัดมาก่อนแบบนี้มันมีโอกาสที่จะเกิดโรคเดิมๆซ้ำๆแปลว่าตำแหน่งในเรื่องของสุขภาพของคนในบ้านเนี่ยไม่ค่อยโดดเด่นแต่ถ้าเกิดสมมติว่าจะชั่งน้ำหนักว่าเฮ้ยแล้วใครเนี่ยที่จะต้องเฝ้าระวังก็คือให้ระวังในเรื่องของเพศชายนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเป็นดาวพฤหัสเนาะมันก็คือความเป็นพ่อนะคะดาวพฤหัสก็คือไปให้ค่าน้ำหนักว่าให้ระวังสุขภาพของคนในบ้านที่เป็นเพศชายนะคะที่จะมีการเจ็บป่วยหรือว่ามีในเรื่องของโรคเดิมๆเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งปุตตะนะคะขึ้นมาโอ้ตายแล้ว มีเกณฑ์เจรจา มีเกณฑ์เจรจาเกณฑ์ทำธุรกิจใหม่ๆการทำอะไรเพิ่มเติมนะคะครั้งนี้อาจจะไม่ได้ทำคนเดียวนะคะบางทีเราทำเราอยากจะทำคนเดียวใช่ไหมคิดเร็วตัดสินใจเร็วแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันมี partner มันมีหุ้นส่วนมันมีคนที่อยากจะร่วมโปรเจกต์หรือทำร่วมกับคุณทีนี้ไอเดียความคิดนะของเรากับเขาเนี่ยถ้าเกิดได้มีการพูดคุยกันเนี่ย perfect ดีมากนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณน่ะได้หุ้นส่วนนะคะได้คนที่ทำธุรกิจร่วมกันที่เขามองเห็นในเรื่องของเป้าหมายเดียวกับคุณนะคะรวมถึงในเรื่องของการศึกษาต่อนะคะแล้วก็การได้อะไรใหม่ๆด้วยการได้อะไรใหม่ๆหมายถึงอะไรสินทรัพย์อะบ้านรถนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยนะคะจะมีในเรื่องของการที่จะไปกู้เงินมาเพื่อที่จะลงทุนต่างๆดวงเปิดอะทำอะไรก็ดีนะคะเปิดจริงๆนะคะตำแหน่งเพื่อนอาจจะไม่สวยนะแต่ว่าตำแหน่งอื่นเนี่ยสวยนะตำแหน่งปุตตะนะบริเวณรอบข้างอารมณ์จิตใจคุณแล้วก็ที่บอกว่ามันดีขึ้นอีกก็คือตำแหน่งสุภะ ในเดือนนี้ค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นลูกรักของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ช่วยเหลืออยากจะทำอะไรได้หมดนะคะทีนี้ไพ่ขึ้นมาพระคุ้มครองถ้าเกิดเรามองไปในมุมมองของความเชื่อโอ้โห ช่วงนี้ ขอพรได้นะคะแล้วอย่าลืมนะไพ่ใบแรกของคุณเห็นไหมเป็นการปฏิบัติเป็นการอาบน้ำมนต์อันนี้พระคุ้มครองหมายความว่าอะไรถ้าเกิดคุณมีโอกาสนะคะหรือมีเวลาในเรื่องของการสวดมนต์การปฏิบัติโดยเฉพาะใครที่ถ้าเกิดมีเวลาจริงๆในเรื่องของการแบบไปบวชแบบนี้นะคะอาจจะเป็นสักสองคืนสามคืนอันนี้แล้วแต่คุณเลยก็ยิ่งส่งเสริมเลยนะคะแต่คนไหนที่ไม่มีเวลาทำที่บ้านได้ค่อยๆสะสมกันไปนะแต่ขึ้นมาว่าดีมากๆอ่ะมันจะได้อะไรมาโดยที่คุณไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คาดหวังอ่ะเหมือนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจอ่ะคำว่าปาฏิหาริย์น่ะในเดือนนี้ใช้กับชาวลัคนาราศีมิถุนบ่อยมากนะคะส่วนต่อมาในเรื่องของตำแหน่งอลิ อืมตำแหน่งอลิ ให้ระมัดระวังนะเกี่ยวกับในเรื่องของคนที่แบบพยายามที่จะเข้าหาคุณก็ไปเสียในเรื่องของตำแหน่งเพื่อนด้วยแหละนะคะเพื่อนคนใกล้ตัวนะคะที่เข้ามาหาคุณนะคะพยายามที่จะเหมือนกับคุยพยายามที่จะใกล้ชิดกับคุณนะแต่คุณก็มีกำแพงไปแล้วแหละแต่ว่านะสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยนะคะตำแหน่งวินาศเนี่ยเสียคนที่มีคู่คนที่แต่งงานแล้วเนี่ยนะคะมองในมุมนี้นะคะให้ระวังในเรื่องของคดีความความทุกข์กายทุกข์ใจการเซ็นเอกสารต่างๆหรือว่าบางคนเนี่ยนะคะมีหุ้นส่วนนะคะหุ้นส่วนเดิมนะที่ไม่ได้เป็นหุ้นส่วนใหม่นะที่ทำร่วมกันมานานเนี่ยอาจจะมีความผิดพลาดเรื่องเอกสารแล้วคุณจะต้องรับผิดชอบร่วมกันเกิดขึ้น ส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งความรักนะความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะขึ้นมาเป็นใบนี้คุณจะทะเลาะกันเรื่องอะไร หนีไม่พ้นเรื่องเงิน ให้ระวังการทะเลาะขัดแย้งเกี่ยวกับในเรื่องของเงินแต่ในอีกมุมนึงเรามองกลับได้ค่ะสำหรับคนที่อยากจะได้แฟน support มีแนวโน้มไหมที่แฟนจะช่วยเหลือหรือ support มีแน่นอนในระหว่างเดียวกันถ้าเกิดคุณมีมากกว่าเนี่ยเขาเขาอาจจะมาขอคุณให้คุณไป support เขาเช่นเดียวกันเอาเป็นว่าคนไหนมีมากกว่าจะต้องเป็นคนจ่ายเออเป็นแบบนี้แล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไป อืมทะเลาะกันบ้างนะคะมีปัญหากันบ้างนะคะบางทีก็อยากจะหยุมหัวกัน ทะเลาะกันแล้วแบบทำอะไรไม่ได้ไงแต่ในใจเนี่ยอยากจะหยุมหัวอยากจะกระชากหัวแล้วแต่ทำไม่ได้สุดท้ายแล้วเป็นไงตีตีกันทะเลาะกันนะงอนกันบ้างรักกันเหมือนเดิมเห็นไหม นะสุดท้ายแล้วก็มีแค่คุณสองคนอะที่อยู่เคียงข้างกันเสมอนะคะเพราะว่าขึ้นมาว่าต่างคนต่างจริงใจให้กับกันนี่แหละแต่ว่าการสื่อสารบางครั้งมันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดคิดอย่างที่ตั้งใจนะชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยก็คือคาดเดาไม่ได้อยู่แล้วบทจะพูดดีก็พูดดีบทจะพูดแทงใจก็พูดแทงใจเลยคนอยู่ข้างๆก็งงเหมือนกันฉะนั้นจะต้องตามในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความรักให้ดีส่วนคนโสดนะมาดูกันซิคนโสดเป็นยังไง คนโสดมีไหมคนโสดมีเกณฑ์ที่จะเจอคนคุยต้องใช้คำว่าคนคุยก่อนปิ๊งยังไม่ก้าวผ่านไปถึงในเรื่องของการที่จะสละโสดมีแฟนนะพอขึ้นมาว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยตายละฉันไม่ไหวแล้วกับความรู้สึกนี้นะคะเจอจากไหนนะคะเป็นคนคุยอ่ะเหมือนกับอืมคุยคุยกันไปช่วงพัฒนาความสัมพันธ์และกันจากสถานที่เที่ยวนะคะถ้าเกิดบางคนเหงาจัดอยากจะแบบอุ้ยมีใครสักคนนึงเอาคุยก็ยังดียังไม่ต้องคิดมากอ่ายังไม่ต้องคาดหวังอนาคตอนาคตเรื่องความรักเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้อยู่แล้วก็เจอจากไหนสถานที่เที่ยวกลางคืนปาร์ตี้มันมีเหล้าเบียร์มีแอลกอฮอล์เข้ามานะคะแต่ต้องย้ำกันอีกรอบหนึ่งว่าความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับฟ้าผ่ามาแป๊บเดียวแล้วจากไปอย่าไปจริงจังนะคะหรือว่าอย่าไปคิดที่จะผูกพันมากมายเพราะขึ้นมาว่าในเรื่องของเกณฑ์ความรักเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับขาจรมากกว่าขาประจำนะคะ โอเค ส่วนในเรื่องของ สุขภาพนะคะมาดูกันค่ะนะตำแหน่งสุขภาพเป็นยังไงบ้างตำแหน่งสุขภาพให้ระมัดระวังนะสุขภาพที่เกี่ยวกับช่องท้องนะคะอาการปวดท้องจุกเสียดนะคะโรคกระเพาะลำไส้แปรปรวนต่างๆทุกอย่างเกิดจากในเรื่องของบริเวณนี้ทั้งหมดเลยเกิดจากอะไรอาหารการกินการดูแลตัวเองคุณไม่ค่อยดูแลตัวเอง อันนี้ต้องยอมรับตัวเองก่อนมันจะต้องมีสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งบ่งบอกว่าเฮ้ยฉันไม่สบายฉันเจ็บป่วยนะฉันมีในเรื่องของเอฟเฟกต์ร่างกายที่มันผิดปกติตรงนี้นะคุณถึงจะหันกลับมาโฟกัสตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองอ่ะไม่เป็นไรค่อยๆดูแลกันไปเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหมเกณฑ์อุบัติเหตุไม่มีนะคะให้สบายใจได้เลยนะคะในเรื่องของการเดินทางการเดินทางไกลในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นการเดินทางใกล้ๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะทำบุญเสริมกันนิดนึงไหนดูซิ ขอหยิบไพ่ทำบุญหน่อย อืมทำบุญอ่าบริจาคแน่นอนนะคะ บริจาคอะไรก็ได้นี่แหละนะคะแต่ไพ่ขึ้นมาเลขสองแปดนะเป็นตำแหน่งกำลังของดาวจันทร์กับพระราหูสองแปดจะหมายถึงการการมีเงินหมุนเข้ามาตลอดเวลาเขาเรียกว่าเป็นคู่มิตรใหญ่แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนมีคนคอยช่วยเหลือ support ด้วยนะปะแก้นะคะหมายถึงเสื้อผ้าก็ได้จะบริจาคเงินนะคะไปร่วมในเรื่องของคนที่เขาไร้บ้านคนที่เขาลำบากก็ได้หรือบางคนไม่อยากเสียเงินนะบริจาคเสื้อผ้ามือสองของที่เราไม่ได้ใช้บริจาคไปเลยทุกอย่างจะส่งผลดีทั้งนั้นอันนี้เป็นการแก้ดวงเสริมดวงของคุณนะคะ ส่วนตำแหน่งนะสุดท้ายโคตรดีอีกแล้ว โอ้ยตายแล้วคลิปนี้ใช้คำว่าโคตรดีไพ่ดีได้เปลืองมากอ่ะเออแต่ดูแล้วแบบมันมากชื่นใจมาก นั่นก็คือตำแหน่งลาภะนะคะ โชคลาภจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ทันรู้ตัวนะคะ เลขที่เราคาดเอาไว้จะมาในช่วงเวลาสุดท้ายหมายถึงอะไร คุณอาจจะชอบเลขใดเลขหนึ่งเก็งเลขนี้ไว้ พอถึงเวลาค่ะจะมีสื่อนำโชคนะคะ จะมาจากคนใกล้ตัวของคุณเนี่ยแหละ จะบอกเลขนะให้กับคุณรับรู้ คุณซื้อทันอยู่แล้วแหละนะ แล้วเป็นไงโอ้โห มาขนาดนี้ถ้าเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภอะสูงถึงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จัดไปอย่าให้เสียค่ะ แต่อย่าลืมนะ ให้พอประมาณพอ ไม่ใช่แบบ โอ้โห ปิ๊งบอกแบบนี้แล้ว จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ซื้อแบบ โอ้โห แบบตัวเลขเยอะๆ คูณเยอะๆ หรือว่า <laughs> ซื้อลอตเตอรี่หลายใบก็ไม่ไหวนะ เอาแบบว่าแค่พอดีพอดีไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาหยิบไพ่กันนะคะ ในเรื่องของ ไพ่เลขนำโชคนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะนะคะว่าไพ่เลขนำโชคที่ปิ๊งจะหยิบให้เนี่ยจะมีเลขอะไรบ้าง ปิ๊งจะหยิบมาให้ทั้งหมดก็คือสี่ใบนะคะ ดูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค สี่ หก ห้า แปด เจ็ด อันนี้เลขเด่นนะคะ หก ห้า แปด เจ็ด อย่าลืม หก แทนค่า เก้า ได้ แปด แทนค่า สาม เจ็ด แทนค่า หนึ่ง ได้นะคะ ก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะ ง่ายๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Tell me what you're looking for. Yeah, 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 yeah.